และนี่นะคะก็เป็นน้ำแข็งที่พี่ขวดแช่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ ด้วยวิธีนี้ค่ะ จะเห็นได้เลยเราสามารถตักได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ปัญหาน้ำแข็งที่เราซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้เกาะติดกันเป็นก้อนจะหมดไปนะคะ เพียงแค่เราใช้วิธีนี้ค่ะ หลายๆบ้านน่าจะเจอปัญหาเหมือนพี่ขวดนะคะ ซื้อน้ำแข็งใส่ถุงมาแบบนี้นะ ตอนแรกมันก็เป็นก้อนหลุดง่ายแบบนี้เนาะ แต่พอเราไปแช่ตู้เย็นแป๊บเดียวกอดติดกันเป็นก้อนหมดเลยนะคะ เวลาจะทานก็ยาก วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งน้ำแข็งก้อนใหญ่แล้วก็น้ำแข็งก้อนเล็กเลยนะ ให้เรานำน้ำแข็งที่ซื้อมาแบบนี้นะคะ ไปเข้าช่องฟรีซไว้ก่อน 30 นาทีค่ะ และตอนนี้เราก็แช่น้ำแข็งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ จะสังเกตได้เลยนะ เนี่ยไม่สามารถดึงน้ำแข็งออกมาได้เลยนะคะ เขากอดกันเป็นก้อนแบบอย่างนี้เลยนะ วิธีง่ายๆค่ะ ก็คือเมื่อเราซื้อน้ำแข็งมาปุ๊บนำเข้าตู้เย็นก่อนครึ่งชั่วโมง จากนั้นให้เรานำเป็นสากหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ ค่อยๆทุบกระเทาะกระเทาะเขาแบบนี้ค่ะ นี่นะก็จะสังเกตได้นะคะว่าเขาจะค่อยๆหลุดจากกันนะคะ หรือว่าใครจะกระเทาะกับพื้นได้หมดนะ ตอนนี้ก็แค่ให้เรากระเทาะกระเทาะเขาให้เขาหลุดออกจากกันให้หมดแค่นั้นนะคะ นี่นะ อย่างตอนนี้ค่ะ เนี่ยน้ำแข็งก็จะหลุดออกมาเป็นก้อนเหมือนเดิมแบบนี้แล้วนะ พอได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำกลับเข้าตู้เย็นอีกแล้วคราวนี้นะคะ พอเราแช่ช่องฟรีซไว้ เราก็จะสามารถ ได้น้ำแข็งที่หลุดออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ได้ง่ายๆตลอดไม่ว่าเราจะแช่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็นำกลับไปเข้าช่องฟรีซอีกครั้งหนึ่งก้อนเล็กก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้เราค่อยๆกระเทาะกระเทาะทุบๆเขาแบบนี้นะคะ ไปรอบๆนะ ให้เขาหลุดออกจากกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้ำแข็งก็หลุดกระเทาะออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงไหนถ้าเรายังดูว่าเขายังมีจุดที่ยังกอดกันเป็นก้อนอยู่นะคะ ก็ให้เราค่อยๆกระเทาะเขาไปแบบนี้ให้ทั่วค่ะ ให้เขาหลุดออกมาทั้งถุงเลยนะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำเข้าช่องฟรีซเหมือนเดิมค่ะ และนี่นะคะก็เป็นน้ำแข็งที่พี่ขวดแช่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ ด้วยวิธีนี้ค่ะ ง่ายๆนะ ก็คือซื้อมาปุ๊บแช่ตู้เย็นก่อน 30 นาที แล้วก็เอาออกมาทุบๆให้เขาแตกๆออกจากกันแล้วทีเนี้ยเราก็จะแช่ตู้เย็นได้ตลอดค่ะ นี่นะก็เป็นอาทิตย์แล้วจะเห็นได้เลยเราสามารถตักได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ